คิดว่าพระเอกคนไหนจะกล้ามารายการเราบ้าง
ไม่มีใครกล้ามา
ตอนนี้คือเห็นเงาผมอยู่ป่ะ
เห็นครับ
อ๋อถ้าอย่างนี้เห็นเงา
เฮ้ย เอาแล้วกูไม่ถ่ายแล้ว แหมแล้วก็ทำไปเรียบร้อยอ่ะเริ่มเลย สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าการที่เราทำรายการแบบนี้ออกไปอ่ะจะปลิวเมื่อไหร่เพราะมันก็เริ่มเสี่ยงตีนเสี่ยงคุกเข้าไปทุกทีแล้วนะคะสนุกเหมือนเดิมเพราะว่าเราอยู่กับห้องปลดทอล์กปลอดเชื้อนะคะเราปลอดเชื้อจริงๆในห้องนี้ไม่มีทีมงานเลยกูตั้งกล้องถ่ายคนเดียวถ่ายทิปนะคะแขกรับเชิญ EP นี้เป็นใครคะ
หล่อ
หล่อไม่มีหล่อเท่าของหนูอีกแล้ว
กูเชื่อว่าอันเนี้ยมึงอาจจะเปลี่ยนใจ
ไม่ได้หนูรักเอมมี่ล็อกซี่จำไว้เลยชื่อนี้
ใส่หูฟังครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อเล่นกี่พยางค์คะ
พยางค์เดียวครับ
พยางค์เดียวอายุประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
ยังวัยรุ่นอยู่นะครับ
ยังวัยรุ่นมีแรงไหมคะ โอ้ยผมหยิกด้วยอันนี้หยิกเซ็ตหรือเพิ่งตื่นคะเนี่ย
อาจจะใส่วิกก็ได้นะครับ
เป็นนักร้องใช่ไหมคะเพราะว่าส่วนใหญ่นักร้องจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องน่าจะเป็นสายแบบแรปๆด้วย
ก็ไม่ค่อยแรปเท่าไหร่นะครับ
เคยร่วมงานกับเอ็มไหมคะ
อาจจะเคยเจออยู่นะ
มึงพูดอะไรวะ
ก็ทีมนอนน้อยเมื่อคืนนอนดึกนะ
เราเคยร่วมงานกันไหมเอาดีๆ
ไม่เคยร่วมงานแบบร่วมงานจริงๆอ่ะน่าจะเคยเจอมั้ง
เคยเจอกันเหรอ
เคยเจอแบบเจอกันผ่านๆอ่ะ
เราเคยได้กันไหม
ไม่เคย
เคยชัวร์ขำอย่างเงี้ย
อย่างนี้ก็รู้ว่าสิ
เดี๋ยวเราขอดูก่อนว่าคำใบ้เธอเป็นอะไรบ้างหล่อปะเนี่ยเอาดีๆไม่อยากเปิดเลยอะ
กูต้องรออีกแล้วล่ะ ไม่แล้วปกติทีมงานเขาโกหกเหรอครับคำใบ้เนี่ยคือไม่เคยโกหกถูกป่ะ
เธอเป็นคนขี้โกหกไหม
ผมไม่ผมพูดความจริงแต่ผมยังไม่ได้โกหกอะไรคุณเลย
เราจะเล่นเดี๋ยวค่อยเปิดแฟ้มนะเราจะเล่นคำถาม3วิเธอต้องรีบตอบถ้าเธอไม่ตอบเธอจะโดนแป้งจากข้างบนนะคะ พร้อมอย่าง 5 4มีใจเย็นๆเถอะ
จะรู้ได้ไง จริงไหมเนี่ย
พร้อมนะคะ5 4 3 2ชักมือไหนคะ1 2 1 1 2คุณอาจจะยังตกกระจายอยู่เราจะถามช้าๆให้คุณตอบภายใน5วิคุณชักมือไหนคะ
เดี๋ยวนะ ขวา ขวา เอากูตอบซ้ายก็ได้ทางนี้
โอ้ยสายถือว่าเป็นคนมียีนเด่น <laughs> เริ่มคำใบ้แรก นะป๋อง ป๋องมาอีกแล้วเหรอ ป๋องกระพลชูมือเก้าสูงเท่าไหร่คะ
ประมาณ6 ฟุตครับ
ฟุตนึงมีกี่เซนวะ
30
30 เซน6ฟุต 180เล็กแต่ยาว
อ่า
ใช่ดูจากทรงไม่ใหญ่เล็กยาว น้อยๆเพราะไปขึ้นที่ผมหมด
แล้วมึงเล่นอย่างนี้นะเปิดมานะ
อีกแล้วกูเอาอีกแล้วเหรอ หล่อไหม
หล่อแม่ชอบคนเนี้ย
อีกแล้ว กูชอบอีกแล้ว
แม่เคยบอกหนูว่าอยากได้เขาว่าปล่อย
เธอเราเล่น คำใบ้ที่สองคือลิงลิงนะป๋อง คำใบ้ที่สามคือหน้ากากหัวใจคำใบ้ที่สี่คือพระเอกพระเอกหน้าเหมือนลิง เหรอ เจมส์จิพี่ติ๊กสรพงษ์พี่เกตคนนี้ก็เป็นพระเอกเหรอเธอไม่อายเขาเราเป็นพระเอกแล้วมาบอกว่าคุณเล็กอยู่หน้ากล้อง มีแฟนยังเนี่ย
ดูดูกันอยู่ครับ
เอ้ย มึงหลุดปะเนี่ย
คิดว่าพระเอกคนไหนจะกล้ามารายการเราบ้าง
ไม่มีใครกล้ามาเพราะพระเอกส่วนใหญ่เขาจะเก็บตัวเขาจะไม่กล้ามาบอกว่าตัวเองจริงๆอยู่ช่องไหนคะบอกได้ไหม
อ่า
ไม่มีสังกัดครับ
เราเคยดื่มด้วยกันไหมคะ
ไม่คิดว่านะครับ
เป็นคนกรุงเทพหรือเป็นคนต่างจังหวัดคะ
ไม่ได้เกิดที่กรุงเทพครับจะใบ้ให้ว่าจริงๆมีบ้านอยู่เชียงใหม่ด้วย
มีผลงานเพลงไหมคะ
มีครับตอนนี้คือเห็นเงาผมอยู่ป่ะครับ
เห็นครับ
อ๋อถ้าอย่างนี้เห็นไหมครับ
เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วกูไม่ถ่ายแล้วหนูลองเอาท่ากับใคร เอาอันเนี้ยเอาไว้ตรงเนี้ย แหมแล้วก็ทำไปเรียบร้อยอ่ะเริ่มเลยเวลาชักเนี่ยคิดเองหรือว่าเปิดเว็บไปด้วยคะ
ก็มีดูบ้างครับ
ไม่ดูบ้าง
หาแรงบันดาลใจครับ
มึงฟังกูนะมึงออกไปจากเดียวมึงพังมึงพัง
อ่ะทายมาพระเอกหนึ่งคน
เจมส์จิไม่มาพี่บอยไม่ได้แต่งตัวแบบนี้ อุ่นเวิร์กพอยต์เพราะผมหยิกไง
หนึ่งสองสาม
อุ่นเวิร์กพอยต์ค่ะ
คำตอบของคุณเวิร์คพอยต์นะครับ พี่เอมก้มหน้าครับก้มหน้าหลับตา ครับพี่เอมเปิดครับ เปิดเลยเปิดเลย
เก้าตายห้า ตายแล้ว ตายห้าแล้วว้ายปิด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 เลยปิดเลยกลับเลยเหี้ย
สวัสดีครับ
คุยกับเขาน้องเขาสวัสดี
สวัสดีค่ะก้าว
สวัสดีครับ
ไอ้คน ไอ้พวก พี่พูดเล่นมันเป็นสคริปต์นี่ไงเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเนี่ยเต็มไปหมดเลย
อ๋อ เล่นเนียนมากเลย
ก้าวปกติชอบทำบุญไหมคะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะตอนนี้
ตอนนี้ก็ถ่ายพวกรายการมี6ฉากอะไรเงี้ยครับที่เริ่มกลับมาถ่ายได้เพราะว่าโควิดก็ละครซีรีส์อะไรเงี้ยยังไม่ได้แล้วผมก็เลยถือโอกาสแบบทำอัลบั้มอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นคนเจ้าชู้ไหมจริงๆแล้วอะ
เฮ้ย จริงๆแล้วมีช่วงที่เรียกได้ว่าก็ถ้าจะเรียกว่าเจ้าชู้ก็ใช่อยู่ในช่วงหนึ่งครับประมาณ
เจ้าชู้มากๆเลยเหรอ
เราไม่ได้แบบคบใครเป็นแฟนหลายๆคนแต่ว่าเหมือนเราก็จะที่เรียกว่า one night stand อะไรอย่างเงี้ยมี
ปกติชอบไปกินบะหมี่ไหม
ฮะที่มันมีคืออะไรอะหมายถึง
ตี
อ๋อ เหี้ย ไม่ได้ชอบครับไม่ได้ชอบครับใช่ครับ
ไม่ได้ชอบก็เคยบ้าง
มันเป็นประสบการณ์ที่เราก็แบบไม่คิดว่าเราจะนั่นเหมือนกันแต่ว่าก็เราก็ได้รู้ก็ดีจะได้รู้ว่ามันคืออะไรแต่ว่าเราเปรียบเทียบกันนะเรารู้สึกว่าเราชอบความสัมพันธ์มากกว่า
อ๋อ เอาดิเอาดิได้
แบบ ได้อะไรอ่ะ <laughs> มันดีกว่า
สเปคที่ชอบ
จริงๆผมไม่ได้มีสเปคขนาดนั้นสเปคแบบภายนอกนะแต่สเปคแบบความคิดอะไรอย่างเงี้ยก็มีนิดหน่อยแต่สเปคภายนอกผมใครก็ได้ที่เรารู้สึกว่ามันดึงดูดแล้วก็
อ๋อ โอ้นี่ดูดึงไปดูดเลยค่ะ
นี่นี่
ไม่มีดึงดูด
นี่อันนี้ของจริงถ้าเจอพี่ก่อนเนี่ยเผลอๆนี่วีโอ้โหไปแล้ว
โทรหาวีตอนนี้ ผู้หญิงเดินมาเนี่ยมองอะไรเขาก่อน
ไม่นับหน้าแล้วกันนะเพราะว่าหน้ามันปกติอยู่แล้วล่ะทุกคนก็มองหน้ากันอยู่แล้วล่ะมองขาก่อนแหละ
เออ ต้องมองหน้าอยู่แล้ว ชอบออกผู้หญิงขาสวยๆ
ไม่เชิงแต่มันก็เป็นส่วนที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องบุคลิกด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยคือจริงๆก็ตัวทรงก็ทั้งหมดอะแหละแล้วก็มองดูแบบเออถ้าเขาเดินมาแล้วมันแบบมันดูมีความมั่นใจอ่ะ
อ๋อ
เออมันก็เราก็สนใจอ่ะใช่
ถ้าสมมติขาเรียวแต่รอยท่อนาบมาเลยอย่างเงี้ยเอาไหม
เอาไม่เป็นไรพาไปสักทับได้ เออรอยท่อไม่เป็นไร
เคยมีเพื่อนในกลุ่มที่แบบทำเรื่องแสบๆบ้างไหมวีรกรรมกับเพื่อน
คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบช่วงที่เรา ออกเที่ยวด้วยกันเนี่ยแหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบวงก็จะเป็นแบบเพื่อนกันตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ประถมเลยครับผมใช่
คือคบกันมาตั้งแต่เด็กเลยอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ใช่ใช่มันก็จะเหมือนรู้จักกันดีอะไรเงี้ยช่วงมหาลัยที่เราแบบเจ้าชู้อะไรเงี้ยเราก็ได้มาจากเขาเนี่ยแหละ
อ๋อเพื่อนมึงผิด
คือ จริงๆอะผมอะไม่อันนั้นเลยนะผมไม่ยุ่งเลยนะเรื่องพวกเนี้ยผมมีแฟนมาตลอดตั้งแต่ม.6 เงี้ยจนถึงปี
อ่า
3อะผมแบบก็ไม่ได้ยุ่ง
อ่า ไม่เจ้าชู้เลย
เขาเที่ยวกันเขาไปดื่มกันอะไรเงี้ยผมไม่ไปนะเที่ยวผมเที่ยวผับจนแบบอยู่ๆก็แบบเอ้ยเลิกแบบไม่มีแฟนแล้วก็เออเอาซะหน่อยแล้วกันไม่รู้เหมือนกันชีวิตมันจะได้มีวัยรุ่นที่ยาวนานสักแค่ไหนก็ซัดเลยเต็มเหนียวเลยช่วงนั้น
อ่า อ่า ช่วงเอาซะหน่อยไม่สะกิดกูเนาะวะ สักที
ก็ไม่รู้จักไงไม่รู้จักกันไง
โอ้ย เออได้ทุกทางเลย
ได้เข้าทุกทางเหรอโอเคโอ้โห
อ่ะให้ก้าวตอนนี้ก้าวก็ถือว่าเป็นแบบเด็กเจนใหม่ที่ทุกคนรู้จักก้าวเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยให้ก้าวฝากเรื่องเซ็กกับเด็กวัยรุ่นสมัยนี้หน่อย
เอ อ จริงๆผมว่าพวกเด็กๆอ่ะเขาก็น่าจะรู้กันเยอะแล้วแหละผมว่าหลักๆคือคุณพ่อคุณแม่มากกว่าที่บางทีอาจจะต้องตามให้ทันหน่อยว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปทีเนี้ยแทนที่จะไปห้ามไปรักนวลสงวนตัวมันก็ดีมันก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่สร้างคุณค่าแต่ว่าจริงๆผมว่าคุณค่าของคนมันมีมากกว่านั้นมันเป็นเรื่องของว่าเราเป็นเจ้าของร่างกายของตัวเราเองซึ่งเราจะทำอะไรมันมีผลของการกระทำที่ตามมาทั้งนั้นเราก็ต้องรู้ว่าอะไรคือผลของสิ่งนั้นบ้างแต่สำคัญที่สุดก็คือบางทีถ้าเรายังไม่พร้อมหรือว่าจะมีลูกหรือว่าโรคติดต่ออะไรต่างๆที่มันสัมพันธ์เนี่ยง่ายที่สุดคือป้องกันไว้ก่อนดีกว่าไปสร้างปัญหาให้ทั้งแบบตัวเองหนักใจแล้วก็ครอบครัวก็หนักใจ
อยู่แล้ว อืม อืม ฝ่ายตรงข้ามอ๋อก่อนที่จะฝากผลงานตอนจบนะคะเราก็มีคำถามจากทางบ้านที่เด้งขึ้นมาให้ก้าวสามารถแก้ตัวได้เราชักข้างซ้ายจริงๆไหมคะ
ครับ ตอนแรกผมครั้งแรกผมต่อข้างขวา <laughs> นี่ผมต่อข้างซ้าย
อ๋อแต่ก็อาจจะเมื่อยหน่อย
เอ อผมแยกซ้ายขวาไม่ออกเพราะผมห้องนอนมีกระจกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อก็ชักใส่กระจก
ก็แบบเอ้ยกูดูในกระจกแล้วไหนซ้ายไหนขวาวะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ชาติหน้าฉันใดเกิดเป็นกระจกเถอะไอ้สัสเอ้ย
เออเนี่ย เยี่ยม
ให้ก้าวฝากผลงานได้ค่ะตอนนี้ผลงานมีอะไรบ้างคะ
ครับก็ตอนนี้ก็ฝากช่อง YouTube ผมแล้วกันนะครับชื่อช่องเก้าจิรายุนะครับแล้วก็มีซิทคอมประจำก็คือ6ฉากครับจานะครับผมทาง Workpoint แล้วก็ฝากวง Bad Baboon ด้วยตอนนี้กำลังทำอัลบั้มใหม่อยู่นะครับ
ค่ะอย่าบอกความในใจว่าเป็นแฟนคลับก้าวมานานแล้วเพราะว่าเรามีเสื้อทีมก้าวด้วยเพราะตอนนั้นที่เราใช่เสื้อสีดำใช่ไหมของ
เฮ้ยจริงป่ะ
The Face อะที่เป็นทีมก้าว
เออ จริงเหรอเสื้อ The Face มีด้วยเหรอทำไมมีอ่ะ
ใช่เพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาเคยช่วยเราประมูลเพื่อไปไฟไหม้ที่เชียงใหม่แล้วเราก็ประมูลไว้เอง <laughs> โดยที่บอกว่ามันสูงแล้วนะ แต่จริงๆยังไม่มีใครประมูลหรอกกูปิดประมูลเองปิดของกูเอง
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็บอกว่าชอบ มาก ก็ถ้าจบจาก V เป็น M ก็ได้ค่ะ ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยมันเริ่มจะรุนแรงเข้ามาทุกทีแล้ว
งั้นก็วันนี้เราจะให้เป็นวีเป็นบทลงโทษของเรา
ได้
สวยไหม
อยากลงไปเขย่าแขนเขาเป็นอะไร